สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมต้อมนิสสันบางจากอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถที่จะทำเบาะหนังนะครับซึ่งเป็นรถ Nissan Navara สี่ประตูรุ่น Black Edition นะครับราคาตั้งอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทคันนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเบาะเดิมๆก่อนที่จะไปทำเบาะหนังเป็นยังไง นี่นะครับผมเบาะจะเป็นเบาะผ้า ประมาณนี้นะครับ ทั้งคันนะครับเบาะจะเหมือนกันทั้งหมดเลย ตรงนี้เราก็จะถอดไปทำด้วยนะครับเป็นหัวหมอน รวมถึงที่พักเท้าแขนคอนโซลกลางนะครับก็จะถอดไปทำด้วย แต่สำหรับตัวนี้นะครับแผงข้างจะมาเป็นหนังจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับเดินด้าย สีเทาแบบนี้นะครับ ทั้งสี่ประตูเลยนะครับ ประตูด้านหลังก็ จะหุ้มหนังมานะครับเดินด้ายสีเทาสว่างแบบนี้นะครับ สำหรับเบาะด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าแบบเดียวกับด้านหน้านะครับมีที่พักเท้าแขนนะครับสามารถดึงออกมาได้ มีช่องวางแก้วน้ำสองช่องนะครับ ตรงนี้เราก็จะถอดออกไปทำด้วยเช่นกันนะครับเบาะหนังลูกค้าท่านไหนที่อยากเลือก สีของเบาะหรือตัวสีของด้ายนะครับจากปกติด้ายสีเทาๆอย่างนี้ครับ อยากให้เป็นด้ายสีสว่างๆแบบนี้นะครับทั้งคันก็สามารถทำให้ได้นะครับสีเบาะจะทำเป็นเบาะสีอะไรตัดกับสีอะไรเราทำให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวยึดเบาะเด็กก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับหลังจากทำเบาะหนังเรียบร้อย สำหรับเบาะเดิมๆจากโรงงานด้านหลังนะครับตรงนี้จะไม่มีที่ใส่เอกสารที่วางเอกสาร จากโรงงานนะครับไม่มีนะครับ แต่เราจะทำเพิ่มให้ทั้งสองด้านเลยนะครับ สำหรับเบาะของผู้โดยสารตอนหลังนะครับเราสามารถยก ขึ้น มาได้นะครับ แบบนี้ หลังจากทำเบาะหนังเสร็จ การใช้งานจากโรงงานเป็นยังไงหลังจากทำเบาะหนังก็จะทำได้แบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ถอดเบาะกันเลยนะครับ และนี่นะครับเป็นรูปร่างหน้าตาของเบาะหนังซึ่งเป็นหนังแท้ที่ทำเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่รถคันนี้ได้ถอดเบาะออกไปทำเบาะหนังใหม่ที่โรงงานนะครับ ลักษณะของเบาะจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ตรงนี้จะเป็นด้าย สีเทาสว่างนะครับเย็บให้เหมือนกับแผงประตู ที่มาจากโรงงานนะครับสังเกตดู ด้ายจะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีของหนังได้นะครับและสีของด้ายด้วยนะครับ ว่าจะเลือกสีเป็นแบบไหนตามสไตล์ที่เราชอบนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่พักเท้าแขนนะครับเราสามารถดึงออกมาได้ปุ๊บ จะมีที่วางแก้วน้ำสองช่องเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวหมอนนะครับสามารถ ยกขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ก็พับเก็บได้เหมือนเดิม หัวหมอนเราก็ทำเป็นด้ายสีเทาตะเข็บคู่นะครับ เบาะเราจะทำหนาขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงนะครับ เพื่อให้นั่งสบายเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเบาะหนัง ตอนสองนะครับยังสามารถยกขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมจากทางโรงงานนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้สำหรับตัวเบาะตอนสองนะครับ ที่ทำเพิ่มนะครับคือตัวนี้ครับที่ใส่เอกสาร ปกติของเดิมไม่มี ตรงนี้เราทำเพิ่มนะครับ ทั้งซ้ายและด้านขวาเลย แล้วเราข้ามไปดู ตัวเบาะฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าและเบาะผู้ขับขี่นะครับ เป็นเบาะ หนังสีดำเดินด้ายตะเข็บคู่สีเทาสว่างเหมือนกันทั้งคันเลยนะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นแบบปรับเมนวลนะครับยังไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้า ที่เท้าแขนคอนโซลกลางก็เช่นเดียวกันนะครับ ทำเป็นหนังใหม่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถ Nissan Navara ที่ต้องการทำเบาะหนังเพิ่มนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ออกรถใหม่กับเราเราสามารถทำเบาะหนังแบบนี้ให้ฟรีเลยนะครับ แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ออกรถไปแล้วและต้องการทำเบาะหนังแบบนี้นะครับสามารถติดต่อได้ทางไลน์นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า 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 สอง สาม สี่ หก ผมเซลล์ต้อมนิสสันบางจากนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการทักไลน์ขอดูรูปแบบของเบาะก่อนก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นให้นะตอนนี้นะครับ สแกนเข้ามาขอรับรายละเอียด ในเรื่องของการตกแต่งเบาะหนังก่อนได้นะครับผมผมมีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับ มีเกรดหนังตั้งแต่ พี วี ซี เบาะหนัง พี ยู และเป็นเบาะหนังแท้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการทำเบาะหนังแต่มีงบจำกัดก็เลือกได้นะครับมีสามแบบให้ลูกค้าเลือก สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าถ้ามีรถนิสสันเข้ามาใหม่หรือมีโปรโมชั่นใหม่ๆผมจะลงรายละเอียดให้ดูในช่องทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ